สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับนักเก่งนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นคุณแม่นักเก่งนะครับ ที่ จะทำข้าวต้มมัดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมใบตองอยู่นะครับ ก็ทำการ ตัดนะครับ แล้วก็ผ้าสะอาดนะครับ ชุบน้ำหมาดๆนะครับ ก็เช็ดนะครับทำความสะอาดใบตองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้ คุณแม่ทำความสะอาดใบตองกันนะครับ เดี๋ยวก็นักเก่งก็จะไปเตรียม จัด ข้าวให้ลูกชายด้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับผม เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการมา ผึ่งลมผึ่งแดดนะครับ ถ้าแดดดีๆก็ ตากไว้สักพักหนึ่งนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มาพลิกกลับ ใบตองอีกด้านหนึ่งให้ได้รับแดดนะครับ เพื่อที่ว่าให้ตัว ใบตองเขา นิ่มลงนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อใบตองสดๆใหม่ๆจะมีความกรอบและแตกง่ายนะครับ เวลาเอาไปห่อข้าวต้มแล้วจะ ห่อยากนะครับ เพราะว่าใบตองจะแตกนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ถ้าแดดดีๆก็ผึ่งไว้ด้านละสักครึ่งค่อนชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเผื่อไม่มีแดดนะครับ ก็ผึ่งลมไว้ <laughs> นานๆหน่อยนะครับ ก็จับใบตองดูก็จะรู้นะครับ ว่าจะ นิ่มๆลงหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคอยไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าครับนี่นะครับ ก็สัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มากลับทีนะครับ เออลูกชายก็มาแซวย่า เออหลานมาแซวย่า เดินไปตรงย่าดิลูก อ๋อเดินไปตรงย่าดิครับ นะครับ โอ้โห <laughs> อยากติดกล้องด้วย โอ้โห โอ้โหอ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับ
แช่ข้าวเหนียวเนี่ย สองโลครึ่ง
ครับก็เป็นขั้นตอนการแช่ข้าวเหนียวนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวอะไรครับเนี่ยแม่
เคี่ยววงข้าวเหนียวเคี่ยววง เอาไปซาวกันนะกันแช่สักพักนึง
ครับ อ๋อ ไปซาวไงซาวธรรมดาหรือต้องซาวสารส้มซาวอะไรยังไง
เอาธรรมดา
อ๋อ
ไว้สักครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ เด็ดน้ำให้แห้งแล้วก็เอากะทิมาใส่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ดูขั้นตอนตอนเราใส่กะทิในซาวแช่ไว้ก่อน
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ซาวเหมือนซาวข้าวปกติทั่วไปนะครับ อ่า ก็ซาวสักสองน้ำเนาะแม่เนาะ อ่าเนี่ยครับ ก็เหมือนซาวข้าวปกติทั่วไปนะครับ ซาวเสร็จแล้วก็ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่เดี๋ยวก็เอาไปผัดกับกะทิน้ำตาลใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับผม ครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มาทำการรินน้ำออกนะครับ นี่ครับ ก็โอ้โหไม้ขัดหม้อแบบโบราณเลยนะครับ นี่
ไว้พอเดี๋ยวพอสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่กะทิใส่น้ำไปเข้าน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูตอนผัดเลยดีกว่านะครับ ครับผมนะครับอ่ารินน้ำออกเสร็จหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการเติมเครื่องกันครับ เติมเครื่องปรุงของข้าวต้มมัดนะครับก็จะเป็น กะทินะครับอันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่อง ก็ได้นะครับ อันนี้คุณแม่บอกต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับจะหอมกว่านะครับ ไม่งั้นก็ต้องเป็นกะทิสดคั้นเองเลยนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวสองโลกะทิเอ่อ
ข้าวเหนียวสองโลสามขีดกะทิโลสองโล
กะทิสองโลครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งโลหมดไหมครับ
ไม่หมด แปดขีดเก้าขีด
อ๋อประมาณแปดขีดเก้าขีดนะครับข้าวเหนียวนี่สองสองโลต้องมีเศษสามขีดด้วยเหรอ
ก็เผื่อมันนั่นครับต้องมาอยู่อย่างนี้มันจะสองโล
อ๋ออันนี้ที่จริงที่จริงอะก่อนก่อนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสองโลนะครับแต่ว่าก็ปรับสูตรมาเรื่อยนะครับก็คือ จะให้จำได้นะครับจะได้จำได้ว่า ข้าวเหนียวเขี้ยวงู สองโลสามขีดนะครับก็จะกะทิสองโล อ่านี่เกลือ
เกลือ
ประมาณ
เกลือนิดหน่อยแล้วชิมเอา
โอ้นี่ประมาณสามช้อนชานะครับสามช้อนชาเต็มๆนะครับ ครับก็ตามสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ ทำขายเลยนะครับครับแต่ว่าก็ได้ประมาณประมาณกี่มัดครับแม่
ประมาณ หกสิบ
ประมาณ
ห้าสิบกว่าหกสิบแล้ว
ครับประมาณห้าสิบหกสิบมัดนะครับมัดใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ตาม
เดี๋ยวตั้งไฟก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งไฟให้มันแห้งก่อน
ไปตั้งไฟครับไปผัดครับเอาไปผัดก็นี่นะครับข้าวเหนียวสองโลสามขีด กะทินะครับ กะทิสองโล น้ำตาลทรายประมาณแปดเก้าขีดนะครับ
เกลือ เกลือนิดหน่อย
โอเค ครับนี่นะครับใส่เครื่องเสร็จแล้วก็เอามาผัดนะครับเอามาผัดให้แบบ ให้แห้งๆหมาดๆนะครับ ก็นี่นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับก็ข้าวเหนียวสองโลสามขีดนะครับข้าวเหนียวเคี่ยวงูแล้วก็กะทิสองโลนะครับ น้ำตาลทรายประมาณ แปดเก้า ขีดนะครับแล้วก็เกลือ สามช้อนชาพูนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วก็ลอง แตะๆชิมดูนะครับว่า รสชาติได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่า ถ้าเผื่อขาดเหลือยังไงก็เราก็ ปรุงเพิ่มได้นะครับ ถ้าเผื่อขาดเหลือนี่ปรุงเพิ่มนี่อ่าก็ผัดไปได้อีกหน่อยใช่ไหมครับ
ก็ผัดไปหน่อยๆนั่นแหละชิมก่อนจะเอาลงอ่ะแล้วก็ถ้ามันไม่ได้รสเราเราก็ปรุงเอา
อ๋อชิมก่อนลงมาผัดใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องชิมก่อนลง ลงมาผัดหรือว่าในขณะผัดนะครับก็
ขณะผัดนั่นแหละแล้วเออถ้ามันไม่ถูกใจเราก็ปรุงเอาได้
อ่า อ๋อครับ นี่ก็ใช้ไฟ เริ่มแรกก็ใช้ไฟเอ่อค่อนข้างแรงก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวพอเอ่อเริ่มหวดหวดแห้งๆลงไปก็เราก็จะเบาไฟนะครับ โอเคครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเอ่อตอนใช้ได้กันนะครับ ครับผมอ่าก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับอันนี้ก็ มาบอกกันตรงๆจริงๆนะครับไม่ได้เมคไว้นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วต้องเป็นข้าวเหนียวสองโลครึ่งนะครับถึงจะใช้กะทิเอ่อสองโลนะครับ ทีนี้ก็พอผัดไปแล้วเขาไม่แห้งนะครับก็แฉะเกินไปนะครับนี่นะครับ ครับก็ตักกะทิออกมานะครับ อ่าหรือไม่งั้นก็ อ๋อต้องตักกะทิออกอย่างเดียวนะครับจะไปใส่ข้าวเหนียวเพิ่มทีหลังไม่ได้นะครับเพราะว่าข้าวเหนียวไม่ได้แช่ไว้นะครับ อันนี้ ต้องเป็นข้าวเหนียวสองโลครึ่งนะครับถึงจะเป็นกะทิสองโลแต่อันนี้ ข้าวเหนียวสองโลสามขีดก็จะเป็นกะทิเกือบสองโลนะครับแต่ไม่ถึงสองโลนะอ่าอันนี้ก็บอกกันตรงๆชัดๆเลยนะครับไม่ได้มามาเมคทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครไป เอาไปทำขายจริงๆนะครับ หรือใครไปลองทำทำกินแจกเอ่อญาติๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาว่าได้นะครับว่า <laughs> สูตรนี้จริงเหรอ <laughs> ทำแล้วทำไมมันแฉะนะครับอันนี้ก็บอกกัน ตรงๆเลยนะครับ มีการแก้ไขเลยก็
ข้าวเหนียวห้าห้ามแช่เกินชั่วโมงนะคะ
ก็บอกเลย อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะแฉะ
ได้ครับนะ คุณแม่ก็บอกว่าข้าวเหนียวห้ามแช่เกินชั่วโมงนะครับ เอ้ยเกินครึ่งชั่วโมงเพราะว่าจะแฉะไปนะครับ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับเน้นเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับ นี่ก็ ใกล้ใช้ได้ยังครับแม่
ยังเดี๋ยวอีกพักนึง
อีกพักหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับก็ เมื่อยมือหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้หมาดๆกว่านี้อีกหน่อยก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนห่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ได้แล้วเนี่ยเป็นลูกแล้ว
อ๋อให้เป็นเป็นลูกนะครับ
แห้งแล้ว
ก็คือเขี่ยมาแล้วจะเป็น
พอคนนะเทียบมันกอดกันอย่างเงี้ยมันใช้ได้
อ๋อจะเป็นก้อนก็คือ
ใช้ได้แล้ว
คือจะหมาดๆนะครับ จะจะไม่แฉะไม่เหนียวนะครับ แล้วก็คือ
แห้งเกินก็ไม่ได้เพราะห่อมันจะไม่รีบ รีบไม่ออก
อ๋อ แห้งเกินก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับก็ต้องใช้ ประสบการณ์และความชำนาญนิดนึงนะครับ
ใช้ได้แล้ว
โอเค ลง นี่นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ก็จะ เปียกๆนะครับ เปียกๆเหนียวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาห่อกันเลย พักให้เย็นนิดนึงนะครับ ครับผมอ่าแล้วก็มาทำการ ห่อข้าวต้มกันครับก็ไม่ต้องถึงกับรอให้ข้าวเหนียวเย็นสนิทนะครับ อุ่นๆแล้วพอมือจับได้ก็เอามาห่อได้นะครับ
ใหญ่
นี่นะครับ มัดออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ อือหือสุกแล้วครับ นี่นะครับ ก็นึ่งประมาณสองชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ เสร็จแล้วครับผมพร้อมรับประทานครับ